เงินพิเศษที่จะได้นะครับมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างครับ
ครับก็สำหรับเงิน การขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 งบกลางเนี่ยนะครับก็จะเป็นการ
ฮะ
จ่ายเงินเยียวยานะครับให้กับผู้สูงอายุครับเพื่อบรรเทาผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจครับ ครับ
มีหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินยังไงบ้างครับกลุ่มเดิมได้หรือว่ากลุ่มใหม่ได้หรือว่าจะเป็นทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดครับมีทั้งกลุ่มเดิมและกลุ่มใหม่ครับ
อืม อืมอืม
ในส่วนกลุ่มเดิมที่ได้รับอยู่แล้วเนี่ยก็จะได้เพิ่ม
ฮะ
สำหรับกลุ่มใหม่ในที่นี้หมายถึงว่า ผู้สูงอายุที่จะมีอายุ ครบ 60 ปีบริบูรณ์ในปี
60 อืม
2565 ก็คือหมายความว่าผู้สูงอายุที่เกิดในช่วง
ครับ อืม
ถึงเดือนกันยายนครับ
ฮะฮะฮะ ทราบว่าในแต่ละช่วงอายุเนี่ยแน่นอนครับหลักเกณฑ์ที่จะได้เนี่ยไม่เท่ากันด้วยใช่ไหมฮะแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ในกลุ่มของ ผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ถึง 69 เนี่ยนะครับก็จะได้เพิ่ม 100 บาทครับ
อืม
70 ถึง 79 เนี่ยจะได้เพิ่ม 150 บาท ครับแล้วก็ 80 ถึง 89 เนี่ยจะได้เพิ่ม 200 บาทแล้วก็ท่านผู้สูงอายุที่อายุ
ครับ
90 ปีขึ้นไปเนี่ยจะได้เพิ่ม 250 บาทครับ
ครับรวมๆแล้วทั้งหมดตั้งแต่อายุ60ขึ้นไปจนถึงเกณฑ์90ขึ้นไปเลยเนี่ย10กว่าล้านคนเลยใช่ไหมทั่วประเทศเนี่ยที่จะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้
ครับผม ใช่ใช่ครับ
อืม อ่า
10,946,646 คนครับ
อ่าฮะน้อยสุดก็จะเป็นกลุ่ม90ปีขึ้นไปเนาะแสนกว่าคนใช่ไหมฮะแล้วการจ่ายเงินเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ
ระยะเวลา เขานับยังไงฮะเป็น6เดือนถูกไหมฮะ
ใช่ครับท่าน
6เดือน
คือห่วงระยะเวลา 6 เดือนคือจ่ายอย่างนี้ฮะเนื่องจากว่ามติครม.อนุมัติเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ครับ
ทางกระทรวงการคลังก็จะต้องไปดำเนินการในเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณเพราะฉะนั้นเนี่ย จะจ่ายงวดแรกได้เนี่ยในวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 นี้ครับ
ฮะ
ก็จะจ่ายย้อนหลัง 4 เดือนก็คือเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคมครับ
ครับงวดแรก 19 กรกฎาคม
แล้ว ก็เดือนต่อไปใช่ครับ 19 กรกฎาคมครับวันแรกแล้วก็
ครับครับ ครับ ครับ
อีก 2 เดือนที่เหลือก็จะจ่ายทุกวันที่ 19 ครับวันที่ 19 สิงหาคมครับแล้วก็
ก็คือ อืมอืม
19 กันยายนครับ
ครับครับรวมก็จะจ่าย3งวดด้วยกันงวดที่จะ
3 งวดด้วยกันใช่ครับ
จ่ายเป็นงวดแรกเนี่ยคือ19กรกฎาคมย้อนหลังให้4เดือนไปถึงเดือนเมษาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับครับ
เพราะฉะนั้นคนที่อายุ60เนี่ยก็จะได้400
400
ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็จะได้ใช่ครับในกลุ่มอายุ
อืม
60 ก็จะได้ 400 ได้เพิ่มนะฮะได้เพิ่มจากของเดิมครับครับ
อ่า ครับ
ครับ
ครับครับ ทีนี้เงินส่วนนี้เนี่ยจะมีการไปถึงมือผู้สูงอายุยังไงครับจะโอนเข้าบัญชีหรือว่าจะเป็นช่องทางไหนครับ
ในลักษณะของการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยเราจ่ายอยู่2ลักษณะนะครับก็ลักษณะแรกก็คือจะโอนผ่านบัญชี
ครับ
ครับ
ก็จะดำเนินการโดยกรมบัญชีกลางครับคือโอนตรงเข้าบัญชีของผู้สูงอายุได้เลยผู้สูงครับ
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็จะจ่ายเป็น ในกรณีที่ผู้สูงอายุไม่มีบัญชีนะครับก็จะมี จะจ่ายเป็นเงินสดผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ
อืมอย่างในจันทบุรีเราเนี่ยกลุ่มไหนจะเยอะกว่ากันนะฮะ
ในส่วนของจันทบุรีเนี่ยตัวเลขที่ผมสอบทานเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ ก็จะมีอยู่2กลุ่มนะฮะคือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
64,000 กว่าคนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มผู้สูงอายุทั่วๆไป
ครับ
นะครับก็มีอยู่ประมาณ 36,500 กว่าคนเศษๆครับรวมๆแล้วก็ประมาณ101,000 เศษๆครับ
101,000เศษคือตัวเลขของผู้สูงอายุทั้งหมดในจังหวัด
ที่ได้รับเบี้ยครับที่ได้รับ
จันทบุรีที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ย
ครับที่ใช่ครับครับ
อันนี้คือสำรวจมาล่าสุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าส่วนใหญ่มีบัญชีพร้อมที่จะรับโอนเงินอยู่แล้ว
ก็มีทั้งสองส่วนครับมีทั้งสองส่วนฮะ
ทั้งสองส่วน
คาดว่าถ้าเป็นอปทที่อยู่ไกลๆหน่อยก็อาจจะเป็นอปทดูแลรับผิดชอบในการจ่ายให้กับผู้สูงอายุ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับครับอบท.
อืมอำนวยความสะดวก
ก็จะมีรอบในการจ่ายอยู่แล้วครับเป็นงานปกติขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่แล้วครับ
อืมอืมอืม อืมที่ผ่านมาก็เป็นแบบนั้นใครก็ตามที่ไม่มีบัญชีในการรับโอนเนี่ยก็จะเอาเงินสดมาให้ที่บ้านเลย
ครับ อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมอืมเงินส่วนนี้เนี่ยคิดว่าจะสามารถบรรเทาผลกระทบที่ว่าเกิดจากความเดือดร้อนในช่วงเศรษฐกิจเนี่ยพอจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับโครงการนี้เป็นโครงการดีๆของที่ดีของรัฐบาลเลยนะครับเพราะว่า รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเรามีนโยบายที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเพิ่มสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุหรือทุกๆกลุ่มที่รัฐบาลจ่ายเนี่ยเชื่อ
ฮะ
เป็นสิ่งที่บรรเทาความเดือดร้อน ของประชาชนในช่วงโดยเฉพาะในช่วงที่
ครับ
เศรษฐกิจตอนนี้ข้าวยากหมากแพงเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับครับ
อืมอืมอืม
ครับก็วันนี้ก็ท้ายสุดนะฮะก็อยากให้ท่านพัฒนาสังคมครับได้ฝากถึงผู้สูงอายุกันสักนิดหนึ่งครับ
ก็มี ใช่ ครับ
ครับก็ ด้วยความห่วงใยจากจังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็รัฐบาลก็อยากจะเชิญชวนผู้สูงอายุในเรื่องแรกเลยนะครับก็ขอให้ท่านมาฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าโรคโควิดถึงแม้ว่าจะเป็นโรคประจำถิ่น ก็ยังมีความน่ากลัวอยู่นะครับแล้วก็อยากจะฝากท่านผู้สูงอายุว่า ไม่ว่าท่านมีประสบปัญหาความเดือดร้อนใดๆเนี่ยภาครัฐเนี่ยพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือท่านไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือแม้แต่หน่วยงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เองครับ
ครับ ครับได้ครับตรวจสอบครบถ้วนครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับผมขอบพระคุณ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับนั่น